สวัสดีค่ะอ้อยหล่น ตอนนี้อยู่ ตลาดน้ำรังสิตค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวเรือที่เนี่ย ช้อนน่ารักมากเลย ที่เห็นอยู่คือ ก๋วยเตี๋ยวกะลานะคะ ที่ร้านมีทั้งน้ำตกแล้วก็ต้มยำให้เลือก ราคาก็ถูกมากเลย แค่ถ้วยละสิบห้าบาท จากที่เห็นถ้วยก็คือเรากินกัน อันนี้คือเซตแรกนะคะ เราสั่งกันประมาณเกือบสิบถ้วยเลย ที่กินอยู่นี่ก็คือควบสองเลย กินต้มยำด้วยแล้วก็กินน้ำตกด้วย ที่นี่เออบรรยากาศดีนะ เพราะว่ามันติดน้ำด้วย กินไปเพลินๆก็ มีปลาด้วย ไม่อึดอัดอะแล้วก็ไม่ร้อนด้วย ส่วนปริมาณก็คุ้มราคานะ ถ้วยละสิบห้าบาท อันนี้คือเซตที่สอง คืออร่อยหรือไม่อร่อยก็ดูจากปริมาณที่สั่งได้ ถ้าใครอยาก จะไปกินก็ไปกินได้นะ ที่ตลาดน้ำรังสิต ขนาดช้อนน่ะ แล้วก็แก้วน้ำยังเป็นกะลาเลยอะ กินแล้วก็เหมือนแบบย้อนยุคอะ